อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เจอกับคุณครูอามีรอในห้องเรียนภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนกันให้นักเรียนอ่านดุอาพร้อมๆกันก่อนค่ะ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมาวะซุกนีฟะฮ์มา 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 อามีน นักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของมารยาทในการอ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามารยาทในการอ่านนะคะมีอะไรบ้างนะมารยาทในการอ่านในที่นี้ก็คือหมายถึงมารยาทในการอ่านหนังสือนะคะ ไปดูกันว่าเรานะคะจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะ มาดูนะคะ การเป็นผู้ที่มีมารยาทในการอ่านจะช่วยให้เสริมสร้างให้เป็นผู้อ่านที่ดี แล้วก็น่าชื่นชมนะคะ มาดูมารยาทในการอ่าน หนึ่งนะคะ อ่านหนังสืออย่างตั้งใจ มีสมาธิ สอง ไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่น เช่น ไม่เคาะโต๊ะหรือเขย่าตัวขณะอ่านหนังสือ ไม่อ่านเสียงดัง รบกวนผู้อื่นนะคะ อันนี้นะคะ ข้อที่สองก็จะอยู่ในกรณีที่เรานะคะ นั่งอยู่ในห้องเดียวกันกับเพื่อนๆ หรือว่าเรานะคะ ไป เข้าไปอ่านหนังสือในห้องสมุดนะคะ หรือว่า ในแหล่งที่มีคนนะคะกำลังนั่งอ่านหนังสือด้วยนะคะ นั่งอ่านหนังสืออยู่กับเรานะคะ เราไม่ควรที่จะทำให้เสียงดังต่างๆนะคะ เพื่อที่รบกวนสมาธิของผู้อื่นนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ไม่ควรแย่งอ่านหรือชะโงกหน้าไปอ่านขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ อย่างเช่นนะคะ เรานะคะนั่งอ่านหนังสือใกล้ๆกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนอ่านหนังสืออยู่นะคะ แล้วเราก็ทำไมคะ ชะโงกหน้านะคะ ไปดูหนังสือหรือว่าไปอ่านของเพื่อนนะคะ จะต้องอ่าไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเราอยากอ่านนะคะ ให้เราลองบอกเพื่อนนะคะ หรือว่าขออนุญาตเขาก่อนว่าเธออ่านหนังสืออะไรหรอ ขอดูบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ควรชะโงกหน้านะคะ ไปหาเขาโดยพละการโดยที่เรานะคะ ไม่ขออนุญาตก่อนนะ ต่อไปนะคะ รู้จักอ่านสิ่งที่ตรงตามความต้องการ และเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้นะคะ อย่างเช่นก็คือเขาแนะนำให้เรานะคะ อ่านหนังสือที่ทำไมคะ มีประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไป ประยุกต์ใช้หรือว่านำไปใช้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ อ่านหนังสือให้ถูกต้องตามกาลเทศะ เช่น ไม่อ่านหนังสืออื่น ขณะเรียนหนังสือหรือขณะฟังการบรรยายนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เวลาที่เราอ่านหนังสือนะคะ ก็คือให้อ่านหนังสือเวลาสมมติเราอยากอ่านหนังสือนิทาน หนังสือการ์ตูนนะคะ หรือว่าหนังสืออะไรต่างๆที่เราสนใจนะคะ ควรใช้นะคะการอ่านนั้นในช่วงเวลาที่เราว่างนะคะ ไม่ใช่นั่งเรียนอยู่นะคะอ่าอย่างเช่น นั่งเรียนออนไลน์อยู่หยิบหนังสือการ์ตูนนะคะ มานั่งอ่านนะคะ นักเรียนก็จะเสียสมาธินะคะ เสียสมาธิในการอ่านหนังสือของตัวเองนะคะ ไม่สามารถที่จะ จับใจความสำคัญของหนังสือที่เราอ่านได้ แล้วก็ไม่สามารถจับใจความสำคัญนะคะ หรือว่า สามารถจับใจความสำคัญของบทเรียนที่คุณครูกำลังสอนออนไลน์อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาอ่านเราก็จะต้องดูด้วยนะคะว่า เรา ควรอ่านเวลาไหนนะคะ เวลาใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือดีกว่าทำเหมือนกับการทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ นักเรียนมันก็จะไม่สำเร็จสักอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่รับประทานขนมหรืออาหารระหว่างอ่านหนังสือ เพราะจะทำให้หนังสือเปื้อนได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกมารยาทหนึ่งนะคะ เวลาอ่านหนังสือนะคะ ไม่รับประทานอาหารไปด้วยนะคะ จะทำให้หนังสือเปื้อนด้วย แล้วก็ในระหว่างที่เราอ่านหนังสือนะคะ เราอาจจะ อาหารนะคะ อาจจะติดคอเรานะคะ เป็นอันตรายไปอีกนะคะ นักเรียนต่อไปนะคะ ใช้หนังสือด้วยความระมัดระวัง ไม่พับ ฉีก ทำลาย หรือทำให้ชำรุดเสียหายนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้เรานะคะใช้หนังสือด้วยความทนุถนอมนะคะ แล้วก็ไม่นำหนังสือไปพับเล่นไปฉีกเล่นอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้หนังสือชำรุดเสียหาย แล้วก็เหมือนกับว่าอ่ะ หนังสือนะคะเป็นสิ่งเป็นแหล่งความรู้นะคะ เวลาที่เรานำมาพับนำมาฉีกนะคะ เป็นการที่เหมือนกับเราไม่ได้ให้เกียรตินะคะ ต่อสิ่งที่ให้ความรู้อันนั้นกับเรานะคะะต่อไปนะคะคุณครูนะคะ มีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับมารยาทในการอ่านนะคะ มาให้นักเรียนดูนะ เป็นคลิปวิดีโอที่เสริมเติมนะคะ เกี่ยวกับมารยาทในการอ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
วิชาการใช้ภาษาไทย ตอน มารยาทในการอ่าน
นั้น มันนอนอยู่เหมือนเด็ก เป็นวุ้นกลมๆใสๆหุ้มตัวลูกกบอยู่ ลูกกบโตวันโตคืนไม่ต้องทำอะไร และไม่ต้องกินอะไรเลย ได้แต่นอนอยู่เท่านั้น แก้ว ทำไมอ่านหนังสือเสียงดังอย่างนั้นล่ะลูก พี่กิ่งเขาทำการบ้านอยู่จะเสียสมาธินะลูก ไม่เป็นไรล่ะค่ะแม่ กิ่งทำการบ้านจะเสร็จแล้ว ไม่ได้หรอกลูก กิ่งอาจจะมองว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าหากน้องไปทำแบบนี้กับคนอื่นๆ เขาจะมองว่าน้องไม่มีมารยาทได้นะลูก ถ้าอย่างนั้นแก้วจะต้องทำอย่างไรล่ะคะแม่ แก้วก็จะต้องมีมารยาทในการอ่านยังไงล่ะลูก ถ้าอย่างนั้นแม่ช่วยสอนมารยาทในการอ่านให้แก้วหน่อยได้ไหมคะ นั่นสิคะ กิ่งก็อยากรู้ด้วยเหมือนกัน ได้สิลูก ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ มารยาทในการอ่านเป็นสิ่งจำเป็นในการอ่านอย่างมาก เพราะจะช่วยทำให้เราเป็นผู้อ่านที่น่าชื่นชมนะลูก และยังเป็นการแสดงอุปนิสัยการอ่านที่ดีที่ควรประพฤติปฏิบัติอีกด้วย มารยาทในการอ่านมีดังนี้จ้ะ เมื่อเราต้องอ่านหนังสือในที่สาธารณะที่มีผู้อื่นอยู่ด้วย เราก็ควรอ่านในใจ เพราะถ้าเราอ่านออกเสียงจะเป็นการรบกวนผู้ที่อยู่ใกล้เคียง เวลาที่เราหยิบ จับ หรือเปิดหนังสือ ควรทำอย่างเบามือ เพื่อเป็นการรักษาสภาพหนังสือนะลูก เพราะหนังสือเป็นแหล่งความรู้ที่เราจะหยิบมาเปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งหากหนังสือยังอยู่ในสภาพดี ก็จะทำให้หนังสือน่าหยิบมาอ่านมากขึ้น ขณะที่กำลังอ่านหนังสือ ควรนั่งตัวตรงและมือจะจับหนังสือที่อยู่บนโต๊ะ เราต้องไม่ทำหนังสือชำรุดเสียหาย อย่างเช่นอะไรล่ะคะแม่ ก็อย่างเช่นไม่ฉีกหรือพับหน้าต่างๆของหนังสือนะลูก ถ้าหากเราอยากได้เนื้อหาจากหนังสือที่ไม่ใช่ของเรา เราควรนำไปถ่ายสำเนา ไม่ควรฉีกหนังสือ หรือกรณีที่เรายังอ่านไม่จบ เราควรใช้ที่คั่นหนังสือในการคั่นหน้า แทนการพับหน้าจ้ะ ต่อมาไม่ควรนำหนังสือส่วนรวมมาเป็นของตนเอง เอ่อ เหมือนการยืมหนังสือจากห้องสมุดหรือเปล่าคะแม่ ใช่แล้วล่ะจ้ะ ถ้าเรายืมหนังสือมาจากห้องสมุด เราก็ควรนำหนังสือที่ยืมมาไปคืนให้ตรงตามกำหนดจ้ะ เรามาดูมารยาทการอ่านข้อต่อมากันดีกว่า ขณะที่ผู้อื่นกำลังเขียนข้อความใดๆอยู่ เราไม่ควรเข้าไปอ่านข้อความนั้นก่อนได้รับอนุญาต เราไม่ควรอ่านจดหมายหรือเอกสารของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาตเช่นเดียวกันจ้ะ ต่อมาเราไม่ควรอ่านหนังสือในขณะที่กำลังทำกิจกรรมอื่นอยู่ด้วย เพราะจะทำให้เราไม่มีสมาธิในการอ่าน และอาจจะทำให้หนังสือเกิดการชำรุดเสียหายได้ อย่างไรล่ะคะแม่ ก็อย่างเช่นแก้วไม่ควรอ่านหนังสือขณะที่กำลังรับประทานขนม เพราะจะทำให้เสียสมาธิ และอาจจะทำขนมหกเลอะเทอะใส่หนังสือ ทำให้หนังสือเกิดความเสียหายอย่างไรล่ะลูก อ๋อค่ะ เราจะต้องไม่นำหนังสือที่ผู้อ่านวางไว้มาอ่านก่อนที่จะได้รับอนุญาตนะจ๊ะ เพราะว่าเขาอาจจะต้องการกลับมาอ่านต่อ หากเราต้องการจะอ่านควรขออนุญาตซะก่อน ข้อสุดท้าย เราไม่ควรแย่งหรือดึงหนังสือที่ผู้อ่านกำลังอ่านอยู่มาอ่านอย่างเด็ดขาดเลยนะลูก เพราะเป็นการเสียมารยาทอย่างมาก เป็นอย่างไรกันบ้างลูก หลังจากได้รู้มารยาทในการอ่านกันไปแล้ว ซึ่งลูกๆสามารถนำไปปฏิบัติตามกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะแม่ แก้วจะปฏิบัติตามคำแนะนำของแม่ทุกอย่างเลยค่ะ แก้วจะได้เป็นคนที่มีมารยาทในการอ่าน กิ่งด้วยค่ะแม่ กิ่งจะนำคำแนะนำของแม่ไปปฏิบัติตามและบอกต่อให้กับเพื่อนๆ เพื่อทุกคนจะได้เป็นคนที่มีมารยาทในการอ่านค่ะ ดีมากจ้ะลูก
เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ วิดีโอที่เสนอเกี่ยวกับมารยาทในการอ่านนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันเลยนะคะ การบ้านของเรานะคะ การบ้านของเราก็คือ ของเรานะคะ ก็ให้นักเรียนบอกมารยาทในการอ่านหนังสือที่คิดว่าสำคัญมากที่สุดนะคะ มาสี่ข้อ นะคะ อันนี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาสี่ข้อนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถที่จะเขียนนอกเหนือจากนี้ไปได้นะคะ หนึ่ง อ่านหนังสืออย่างตั้งใจ มีสมาธิ สอง รู้จักอ่านสิ่งที่ตรงตามความต้องการ และเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ สาม อ่านหนังสือให้ถูกต้องตามกาลเทศะ สี่ ใช้หนังสือด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้นะคะ คลิปวิดีโอการสอนนะคะ เกี่ยวกับมารยาทในการอ่านหนังสือนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็นักเรียนได้นำไปใช้ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ หากในคลิปวิดีโอการสอนนี้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดคุณครูก็ขอมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ